俺がくじけることは絶対にない。
You have defeated.
くじけることは絶対にない。
First with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard
An enemy has been defeated.
gonna go far, man, listen to my
今からお前を切る。
star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve, yeah. I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who's lacking. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl, she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking, fashion, smash when she's
You have defeated an enemy.
That I live lavishly.
Double kill.
โกลเด้นเติมเกม ร้านค้าเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม ROV ใช้เพียง Open ID อยากเติมเกมถูก คุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกม อย่าลืมต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกม ถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 28 เหมือนเดิมนะผมวันนี้ก็หยาน offlane เจอกับฟอเรนเนาะ มาดูกันเลยนะครับผม เกมนี้กดโซโล่มาเนาะ rune พี่จะแปะไว้ให้นะเกมนี้นะเผื่อน้องๆถามนะผมถามหลายคลิปไปแหละพี่ว่าเจาะร้อยมันดีกว่าเจาะร้อยให้คีนะครับผมเกมนี้พี่จะเป็น damage ล้วนให้เนาะ บางคนถามพี่เซตเนี้ยมันบางเกินไปพี่ มันก็เซต burst damage อะพี่ไม่รู้จะทำไงนะครับผม ไม่รู้พี่จะบอกไงอะก็มันเซต burst damage นะครับผมถ้ามันบางแล้วก็เปลี่ยนเป็น Definite Duel ก็ได้ หรือจะเป็น Devil ก็ได้แล้วก็เอาท่อนไม้มานะครับผมห้อยท่อนไม้ไว้เหมือนฟอเรนอะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมถ้าอยากให้มันถึกนะ อ่านไม่ทันเขาคุยอะไรกัน <laughs> จะได้พลังแฝงถึกเหรอเดี๋ยวพี่เล่นให้ก็ได้แต่หยานมันถึกมันก็ถึกอยู่แล้วนะครับผมเอาจริงอะเอาจริงมันถึกอยู่แล้วนะครับมันถึกในตัวมันอยู่แล้วท่าสองของเขาอะแค่ได้ใช้เราใช้ถูกจังหวะหรือเปล่านะ มันไม่กล้าเวทแดงหรอกเพื่อนถ้ามันกล้าเวทมันจะโอ้โหแล้วเอาเลือดกูไปด้วย ยอดเยี่ยม
揺れるだろうが辛抱してくれ。
เองรู้ไหมเลือดมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มานาเราดิ <laughs> นะครับผม
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
เอาฟอเรนฟิกเกอร์ข้ามขื่อมาไม่ใช่เหรอเนี่ยตายตายตายหมดแล้วเนี่ย มี skill หนีแล้ว
สุดยอด
เอาได้ first blood นะพี่บอกเลยยาวนะครับผมถ้าพี่ได้ first blood อะยาวๆนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สังเกตไหมบางเกมมันตีไม่เข้าบางเกมมันตีแรงนะครับผมหยาน มันต้องคิวมันต้องได้คิวก่อนอะต้นเกมอะมันต้องมีสิ่งมาบูชาเราก่อนอะ <laughs> นะครับผม เห็นไหม ถ้ามีสิ่งมาบูชาเราดิค่อนข้างที่จะตีไม่เข้านะครับผมล้านให้ได้อะ
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been
รอจังหวะเล่นดีๆเลือดเขาเหลือ 80% ค่อยเล่นฟอร์เรนอะแต่ถ้าเลือดเต็มร้อย trade ด้วยกันเนี่ยไม่น่าสู้ได้อะ หนีไปได้ไหม เลือดเขาสัก 80แล้วค่อยเล่นนะครับผมเดี๋ยวผีผามเล่นเลือดเต็มร้อยนะสู้ไม่ได้ต้นเกมอะ ถ้า late game เขาออกถึกเราก็พยายาม dash ออกจาก combo เขาอะเดี๋ยวก็ง่อยฟอร์เรนอะจริงๆถ้า dash ออกจาก combo เขาอะ
เจ๋งแจ๋ว
เอาปลาโดนด้วยไป เล่นได้นะอ้อย ไอเฮียไม่ได้แล้ววะด่ามาอ้อย ดูเอะ มาเยอะแล้วเนี่ย รอให้เลือดเขาลดสักหลอดสองหลอดอ่ะเราถึงเล่นได้นะฟอร์เรนการที่จะโซโล่เขาอ่ะ อย่างเงี้ยตาย ตายไปไม่ได้สวนด้วยบอกเลย ตาย
You have defeated an enemy.
ประมาณนี้เจอกับฟอร์เรนนะ ใจเย็นหน่อยนะครับผม ขอฟ้านะ อ้อยอยู่กับฟอร์เรนได้ไหมอ้อยเดี๋ยวค้ำได้ให้ โอเค โอ้อ้อยกูตาย เอาดีเลียโฟกกันหน่อย นั่นแหละขอบคุณครับ ไม่ให้ลีเลียมันไม่ให้ <laughs> ครับผม เอาตัวไปกัดไว้ก่อนเลย มาล่างบ่อยจังวะ เอลสูมันเหงานะบนอะ หายไปหาเอลสูหน่อยเร็ว เอลสูไม่มีเพื่อนนะอยู่คนเดียวนะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
อย่ามาบ่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะครับผม เดี๋ยวกูไม่เกิด <laughs> อย่ามาบ่อยพวกเองอะ
An enemy has been defeated.
โอนิอาร์มก่อน นะตามสูตรนะไม่มีโอนิอาร์มมันตีไม่แรงจริงๆ ถ้าเลือดเต็มหลอดใช่ไหมลองโซโล่ดู เย็ดวาบด้วย วาบด้วย วาบด้วยนะ กระตุกนิดนึงนะครับผม เลยกดท่าผิดเลยเมื่อกี้เนี่ยจริงๆไม่กลับก็ได้นะครับผมเดี๋ยวอ้อยเอาเว็บไปคนเดียวนะ กลับมาก็ได้นะ <laughs> ไม่ให้รับเว็บด้วยถ้าจะเอาอะ น่าจะได้นะครับผม โอเค
Your team has destroyed a tower.
เอลสุ ไปได้ฟ้าด้วยเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยไปแล้วจ้ะตีได้ด้วยวะนะ
An ally has been defeated.
ล่างสองอย่างมากก็สามอ่ะ ฟอเรนอยู่นี่ โอ้แล้วแปะโดนอ้อยด้วย นึกว่าจะหลบได้นะเมื่อกี้ผมคิดว่าผมหลบได้นะฟอเรนอะแต่แปะโดนอ้อยอะดิ
Your tower has been destroyed.
ไปเอามังกรเล็กแล้วก็กลับไม่ไหวละ ตายเน่า เอ้าหวงแดงตายเน่า ไป ต่อได้ไหม ติด ติดติดติดฟอเรนมา ดอกว่าวเคสวย เอลสุ หลบ อ้าวมีแข็งปะโต้ เนี่ยเรากูตายไหมเนี่ยไปแล้วจ้าฟอเรนเพื่อน นี่เสือป่าจระเข้ เอามึงผลักไปอย่างนั้นเรียบร้อยมันลำเลยดิ
Ally has been defeated.
double kill
Enemy double kill.
slow ได้เนี่ยฟอเรนเนี่ย ไม่ลำหรอกจริง
Defeated an enemy.
ประมาณนี้นะผม ด้ามาเห็นแบบ ใครดักพุ่มก่อนชนะ
An ally has been defeated.
ได้เคลียร์บนรอเข้าใจ skill ก่อน
Destroyed a tower.
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
ประมาณนี้นะครับผม เล่นสาย burst มันบางอยู่แล้วนะครับผมพลังแฝงเนี่ยที่พี่ใช้เนี่ย
ยังไม่เกิด
บางคนอาจจะไม่ถนัดนะไม่ถนัดก็ไปเล่นเดฟเฟลดิโอก็ได้เนาะเดวิลก็ได้นะ
Infinite Slayer has appeared.
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
แต่พี่ชอบเล่นแบบนี้นะครับผมมันเอามากดเลนเขามันกดเลนค่อนข้างดีนะครับผมอุ้ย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  ล่าง อ๋อมัวแต่มองแมปเอากูตายเลยเหรอเอากูจริงด้วยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
Defeated. An ally has been defeated.
ยกดิยกดิเอามันคืนเนี่ยไอเนี่ย
Very good.
เล่นกูทีเผลอน่ะเอาเนี้ยดิลัมเบอร์ ยกดิ นี่ยกไม่โดน ไม่ให้รอด ทำให้กูดูแย่ นะครับผม เอาฟอเรนหมดแล้วเนี่ยอันตีอ่ะเห็นนะ เห็นนะหลบสิครับไม่โดน
Defeated an enemy.
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเน็ตเดินมาอย่างเงี้ย โยนเหรอ
Kill.
เหลือเอลสูกับแพนด้าเนาะ น่าจบแล้วแหละนะครับผมกันไม่อยู่หรอกจริงๆ
落ち着いて動きを見ろ。
Your team has destroyed a tower.
วีเดียวสวย มาละอันติ ด้าเกิดขอได้ไหมขอได้ไหม ไป ประมาณนี้นะครับผมเล่นหยานเจอกับฟอเรนเนาะใจเย็นหน่อยนะเล่นเชิงหน่อยนะครับผม ไปกดท่าสองรัวๆไม่ได้นะ กดรัวๆบางทีมันไม่ตายฟอเรนมันลำสวนดูดเลือดได้เก็บไปหนีบ้างก็ได้นะครับผม <laughs> ถ้าคิดว่าไม่ชัวร์นะครับผมแต่ถ้าเล่นแบบพี่มันก็ชัวร์อยู่แล้วนะครับผม เกมมันนำเนาะเกมนี้ค่อนข้างนำนะครับผม มันเลยเบิร์ดชุดเดียวตายไง นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
俺が。